เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าอุ้มทารกผู้หญิง ทำนายว่าชีวิตคุณจะดีและมีความสุขมากขึ้น แต่อาจต้องระมัดระวังคนที่คอยจ้องแอบมุ่งร้ายหรือคิดอิจฉาคุณในช่วงนี้ ในระยะนี้ถือว่ามีโชคเรื่องการเงิน และอาจมีโอกาสที่จะมีบุตร ความรักคนโสดถ้าอยากสมหวังอาจต้องใช้ตัวช่วยอย่างเพื่อนหรือคนรู้จักในการทำภารกิจรักให้สำเร็จ ดังนั้นหากอยากเผด็จศึกเป้าหมายให้อยู่หมัดก็ต้องใช้ไอเทมอย่างเพื่อนของคุณให้เป็นประโยชน์ ส่วนคนมีคู่ให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งที่อาจเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งในช่วงนี้ พยายามใช้ความอดทนให้มาก หลีกเลี่ยงการมีปากมีเสียงต่อกันจะเป็นการดีที่สุด การเงินด้านการเงินถือว่าดีมีเครดิตและจะมีโชคลาภอยู่พอสมควร แต่อาจต้องระวังเรื่องของความกล้าได้กล้าเสียที่เกินพอดีที่อาจทำให้คุณพลาดได้ ส่วนด้านการงานในช่วงนี้คุณอาจต้องอาศัยความอดทนในการรับมือกับแรงกดดันต่างๆ แต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยความสามารถของตัวคุณเองอย่างแน่นอน เลขมงคลให้โชค 56 59 61 64 และ 98
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ